ชาวราศีเมถุนนะฮะกับ สาม ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะที่เราต้องรับมือนะฮะแล้วก็ได้พบได้เจอชัวร์ๆด้วยนะฮะ เรื่องแรกครับนี่คือเรื่องของการงานฮะงานมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน หรือบางคนอาจจะตั้งใจครับหรือว่าอยากจะหารายได้พิเศษนะครับหรือว่าหางานพิเศษนะครับก็จะสำเร็จนะฮะเขาว่างานเปลี่ยนแปลงนะครับมันเป็นได้ทั้ง เรื่องของเปลี่ยนงานนะครับอยากจะทำอะไรพิเศษ หรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆครับก็จะได้ทำนะฮะแล้วอีกประการหนึ่งคือบางคนอาจจะมีการ ร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับกับเพื่อนพวกเพื่อนฝูงหรือว่าคนในครอบครัวนะครับคือถ้าใครที่วางแผน งานต่างๆหรือว่าจะทำธุรกิจหรือว่าจะลงทุนการค้าต่างๆนานาครับ ก็จะได้ทำด้วยครับ และอีกประการครับบางคนก็เรียกว่า อยู่ออฟฟิศนะครับหรืออยู่งานเฉยๆนะครับคือไม่อยากจะทำธุรกิจนะฮะ ก็แปลว่ามันจะมีโครงการหรือว่ามีโครงงานใหม่ๆเข้ามาให้ทำนะครับนั่นแสดงว่าคนราศีเมถุนครับอย่างน้อย อย่างไรเสียการงานต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ชัดเจนมาก จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยอยู่ที่เราเหมือนกันนะครับบางคนเขาแบบยกตัวอย่างทำงานราชการเงี้ยนะฮะจะมาเปลี่ยนงานก็กระไรอยู่ถูกไหมฮะมันก็จะมีเหตุให้ไปมีหรือมีงานงานพิเศษนะฮะงาน หรือว่ามีหนังสือนะครับมาให้เราไปทำงานที่นู่นที่นี่หรือว่ามีความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะผมก็เลยมองว่าบางคนทำงานฟรีแลนซ์นะครับโอ้โหอันนี้ยังชัดเจนใหญ่ครับ มันจะมีงานเข้า ต่อเนื่องครับ หลายงานเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับบางทีใครที่ตั้งใจแบบมีงานประจำอยู่แล้วอยากทำธุรกิจส่วนตัวก็จะสำเร็จครับ เห็นไหมฮะว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงจะมากจะน้อยเกิดขึ้นแน่นอนครับเนื่องจากว่าอย่างแรกครับคือดาวราหูนะฮะ ดาวดวงนี้ครับเขาย้ายมาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาที่ผ่านมานะครับแล้วบวกไปประมาณปีครึ่ง ซึ่งมันก็จะเจอปี สองพันหกสิบเจ็ด เต็มๆเลยนะครับ โคจรอยู่ตำแหน่งการงาน ราหูความเปลี่ยนแปลงนะฮะคือความแปลกใหม่ คือสิ่งที่เราต้องการอยากทำนะฮะมันก็จะมีโอกาสได้ทำนะครับ แล้วโคจรดาวราหูฮะโคจรอยู่ตำแหน่งการงานนะครับมันเลยให้ความมั่นใจได้ว่างานมีการขยับปรับเปลี่ยนแน่มันไม่นิ่งนะฮะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะอยู่ได้ยาวๆไม่ครับ มันจะมีการขยับแล้วขยับไปเรื่อยๆอีกนะฮะมันจะเป็นการต่อยอดนะครับของงานสมมติว่าคุณ ทำงานอยู่นะครับทำงานประจำแล้วอยากจะค้าขายออนไลน์กันนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่าง ง่ายๆนะครับโอเคคุณก็จะทำแล้วก็อาจจะได้สินค้าอะไรมานะฮะ แล้วพอทำไปสักระยะนึงครับในปีเดียวกันนี่นะฮะสองพันหกสิบเจ็ดนะฮะ คุณก็จะมีไอเดียที่จะปรับขยับ ในธุรกิจตัวเอง หรือว่าจะมีสินค้าอื่นเข้ามานะครับนี่ไหมฮะมันจะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับในปีสองห้าหกเจ็ดนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอนะครับ ก็เตรียมรับมือด้วย อย่างไรเสียงาน เจอการขยับเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ เปลี่ยนแล้วดีนะครับให้ความมั่นใจว่าเปลี่ยนแล้วดีแต่ว่า มันจะรู้สึกหวั่นไหวนะครับ อยู่ๆทำงานอยู่อยู่เปลี่ยน ถูกเปลี่ยนนะครับย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายแผนกนะครับบางคนอาจจะ เปลี่ยนงานนะครับหรือว่าตกงานนะครับ แล้วก็จะได้งานใหม่นะครับในเวลาต่อมาแปลว่าเห็นไหมฮะ งานยังไงก็ ไม่นิ่งแน่นอนนะครับไม่นิ่งก็คือ มันยังไม่มั่นคงที่สุดนะครับมันเป็นช่วงที่ถูกเขย่าอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วถึงจะมั่นคงแปลว่าช่วงของปีสองพันหกสิบเจ็ดนะครับ การปรับขยับเนี่ย มันจะทำให้เราไปอยู่ในฐานของอาชีพหรือสายงานที่มั่นคงในอนาคตขึ้นนะครับโอเคนะครับเรื่องที่สองนะครับอันนี้ก็เรื่องของ สิ่งที่เราคิด ที่เราตั้งใจ ที่เราใฝ่ฝันนะครับ อยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะ ก็จะได้ทำนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ สำคัญอย่างครับบางคนตั้งใจครับอยากจะ ซื้อบ้านซื้อรถอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ หรือบางคนตั้งใจอยากจะ เดินทางไปต่างประเทศนะ หรือมีความตั้งใจนะครับ อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวนะฮะอะไรก็ตามนะครับจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรือแม้แต่เรื่องความรักนะครับ คือมีความหรือมีเป้าหมายนะครับของเราอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเป้าหมายที่เราตั้งใจมานานแล้วแล้วถูกเบรกหรือว่า พับโครงการนี้ไว้ ในปีสองห้าหกเจ็ดจะเอากลับมาทำหรือได้กลับมาเจอนะครับนั่นแปลว่า ชาวราศี เมถุนนะครับต้องบอกว่าเมถุนนะฮะ ในช่วงจากนี้ไป สิ่งใดที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจนะครับจะสำเร็จแล้วก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครอยากสร้างบ้านใหม่ หรืออยากจะ แค่ตกแต่งต่อเติมบ้านนะครับ ก็จะสำเร็จนะครับเห็นไหมฮะ มันคือไอเดียแสดงว่าปีอาจจะเป็นปีที่ผ่านมานะฮะหรือปีนี้นะครับ มีโครงการใดหรือไอเดียใดหรือความคิดใด ที่เรามีความใฝ่ฝันเออว่าหาจังหวะนะครับ สักปีหนึ่งแล้วจะทำออกเอาจะเอามาเอามาทำอีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่าจะเริ่มดำเนินการนะครับก็โอเคครับให้ความมั่นใจว่าสำเร็จนะฮะ โอเคนะครับเราลองนึกดูนะครับว่าอะไรที่เราตั้งใจอยากทำอยากซื้อหรืออยากมีอยากคุยหรือว่า อยากจะปั้นงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะเนี่ยครับ ในปีสองพันหกสิบเจ็ดนะครับหรืออยากเรียนกันนะฮะบางคนมีไอเดียอยากเรียนพิเศษอะไรที่อยากเรียนหรืออยากศึกษามานานนะครับหรืออยากจะมีคอร์สพิเศษอะไรก็ตามนะฮะ นี่ครับเหล่านี้นะฮะ จะได้ลงมือจะได้สิ่งนั้นมานะครับ สองห้า หกเจ็ด นี้เลยนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ อาจจะพร้อมมากกว่าช่วงปีนี้นะครับหรือปีที่ผ่านๆครับ หกเจ็ด มันจะมีความพร้อม ไอเดียแล้วก็โปรเจกต์ที่เราเคยคิดมานานนะฮะโอเคเนาะ ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็มีความ โดดเด่นอีกเช่นกันเดียวกันนะฮะคือมีเกณฑ์ในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะฮะ ดวงดาวนะครับในช่วงนี้มีการขยับปรับเปลี่ยนนอกจากงานราหูอยู่ในตำแหน่งกัมมะแล้วนะครับ ดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งเรือนภพสุภะนะฮะดาวเสาร์ที่มาจากเรือนภพมรณะนะครับมันก็จะมีเหตุปัจจัย ให้โยกย้ายนะครับ อาจจะย้ายบ้านนะฮะจากคอนโดมาอยู่บ้านจากบ้านมาอยู่คอนโดหรือซื้อที่ซื้อคอนโดนะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์อันนี้ชัดเจนมาก บางทีคุณยกตัวอย่างคุณยกตัว เป็นปีที่ จะ อยากซื้อนะครับคือเช่ามานานแล้วนะฮะอยากผ่อนอยากดาวอยากซื้อนะครับหรือขยับขยายนะฮะก็ได้นะฮะมันจะเป็นการปรับขยับเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะฮะในช่วงปีนี้นะครับ ผมก็นึกถึงอย่างหนึ่งบางคน แบบว่า ย้ายที่อยู่นะฮะตามที่ทำงานหรือว่าตามแฟนนะฮะไอ้บางทีเรา ทำงานที่หนึ่งแล้วโยกย้ายงานนะฮะเออก็อยากจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆก็ได้นะครับ หรือแฟนโยกย้ายแล้วก็ตามแฟนไปนะครับประโยคนี้ก็มีให้เห็นนะฮะตามแฟนไปนะครับ หรือแม้แต่นะครับบางคนมีบ้านอยู่มาตั้งแต่เกิดนะครับคงจะย้ายยาก มันก็จะกลายเป็นการ รีโนเวทบ้านใหม่อ่าใครที่แบบตั้งใจนะครับอยากจะปรับขยับปรับเปลี่ยนบ้านอาคารที่อยู่อาศัย หรือบางทีอยากจะตกแต่งต่อเติมนะครับได้นะฮะเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองพันหกสิบเจ็ดนะฮะปีที่ทุกคุณมีไอเดียอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวกับห้องนอนหรือขยายครัวนะฮะหรือบางทีอยากจะซื้อ ของสำคัญที่มีค่ามีราคานะฮะเข้ามาบ้านนะครับนี่แหละมีเกณฑ์สำเร็จนะครับ นี่คือจุดเด่นนะฮะอสังหานะครับหรือบางคนอยากจะซื้อที่ข้างบ้านนะฮะหรือมีคน แนะนำนะครับเอาที่มาฝากซื้อฝากขายอะไรก็ตามนะฮะนี่ครับเกี่ยวมันจะเด่นในเรื่องของอสังหาบางคนอาจจะเป็นยานพาหนะก็ได้นะฮะซื้อบ้านหรือซื้อรถนะฮะอะไรเงี้ยนะครับนี่คือเรื่องที่ เด่นๆในปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วผมวงเล็บให้เรื่องนึงนะครับ อันนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะฮะคือเรื่องความรักนะฮะ มันจะมีความคืบหน้าในความรักนะฮะใครที่ โสดอยู่นะฮะมีเกณฑ์มีคู่นะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะก็มีเกณฑ์ที่จะแต่งงาน หรืออยู่กินด้วยกันนะครับหรือมีบุตรนะฮะมีลูกนะฮะเพราะฉะนั้น มันจะมีการขยับฐานชีวิตนะให้สังเกตไหมฮะ การปรับเปลี่ยนงานอะไรต่างๆนานามันยกฐานของชีวิตขึ้นมานะครับ เปลี่ยนเรื่องของที่อยู่อาศัย นี่เป็นการยกฐานชีวิตขึ้นมานะฮะหรือว่าเรื่องของความรักที่มั่นคงขึ้นนะฮะมันก็เป็นการยกฐานแปลว่าปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ย ฐานชีวิตเดิมนะครับจะต้องถูกเปลี่ยนแปลง ยกฐานชีวิตนะครับชีวิตความเป็นอยู่จะเปลี่ยนไป มีสิ่งต่างๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นอาจจะได้สะสมหรือสิ่งของหรือว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับสังคมรอบข้างงานที่อยู่อาศัยหรือแฟนนะครับนี่ฮะมันจะเริ่ม ที่จะเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโอเคนะฮะก็เตรียมรับมือนะครับผมก็ยังดูว่าเปลี่ยนแล้วดีนะเปลี่ยนแล้วดีนะฮะอย่ากลัวของความเปลี่ยนแปลง ราศีเมถุนเป็นราศีที่ไม่กลัวนะฮะจริงๆไม่ควรความเปลี่ยนแปลงนะฮะหรือว่าง่ายๆคือนักผจญภัย แล้วก็ชีวิตจะอยู่นิ่งสังเกตดีๆฮะคนราศีเมถุนจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆยากนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย หลายคนราศีเมถุนเนี่ยชีวิต จะกี่ปีเดี๋ยวก็ขยับขยับเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวเช่าเดี๋ยวอะไรก็ตามนะฮะบ่อย บางทีก็เป็นงานแทนนะครับเปลี่ยนงานปีสองปีหรือสามปีเปลี่ยนทีชีวิตหนึ่งเปลี่ยนงานมาแล้วหลายงานนะฮะนี่ครับถึงวงรอบของการปรับเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับโอเคฮะขอให้โชคดีมีความสุขนะครับในการเปลี่ยนแปลงนี้ครับเป็นกำลังใจนะสู้ต่อสวัสดีครับ